ครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมช่อง My Name TAS นะครับ ครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะมาสอน วิธี ปรับตั้งคาบูนะครับ ให้มันรอบจัดๆนะครับ ปรับแบบไหนนะครับ นี่นะครับ เครื่องนี้มันมันเร่งขึ้นนะครับ แต่ว่ามัน มันเหมือนกับมันสะดุดนะครับ มันเร่งไปมัน มันสะดุดนะครับ มันแตรแรแรแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะสตาร์ทให้ดูนะครับ ว่ามันเสียงมันเป็นแบบไหนนะครับ มาดูกันเลยนะครับ นี่นะครับ สตาร์ทมันก็สตาร์ทติดนะครับ ขอดูนะครับ นี่นะครับ เสียงมันเป็นแบบนี้เลยนะครับ มันเหมือนกับมัน มันเร่งไม่ไปนะครับ มันเร่งไปเลยครับ แต่ว่ามัน มันตัดไม่ค่อยมันนะครับ มัน มันเหมือนมันสะดุดนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะพามาดูวิธีแก้ไขเลยนะครับ ว่าแก้แบบไหนนะครับ มาดูเลยนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ ไม่ต้อง ไม่ต้องตั้งอะไรมากนะครับ เราไปแค่ เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะถอดอันนี้ให้ดูเลยนะครับ นี่นะครับ ถอดตอนนี้นะครับ อย่างแรกเราก็ถอด ฝา ฝาปิดคาบูออกก่อนนะครับ แป๊บเดียวนะครับ ตั้งแป๊บเดียวก็ได้แล้วนะครับ นี่นะครับ ถอดออกก็เลยนะครับ แล้วเราก็ถอดตัวนี้ออกเลยนะครับ ตอนนี้น็อตหายข้างหนึ่งนะครับ ก็เลยเหลือข้างหนึ่งนะครับ <laughs> ถ้าเสียงอะไรรบกวนผมต้องขออภัยด้วยนะครับ พอดีรถไถเขาปั่นนาอยู่ข้างๆ ข้างๆสวนผมนะครับ ต้อง ขออภัยด้วยนะครับ ว่าเสียงรบกวนนะครับ นี่นะครับ คาบูนะครับ คาบูนะครับ มันไม่มี ไม่มีอะไร ไม่มีฝุ่น ไม่มีอะไรอุดตันเลยนะครับ แต่ แต่เสียงมันเร่งไม่ขึ้นนะครับ น้ำมัน น้ำมันเปิดตรงนี้นะครับ ผมเปิดออก มันก็ไหลธรรมดาเลยนะครับ เดี๋ยวคอยดูนะครับ นี่นะครับ ไหลแรงมากนะครับ ไหลธรรมดาเลยนะครับ ผมปิดก่อน ปิดไม่ทัน นี่นะครับ รู้ รู้ไหมเป็นกับอะไรทำไมเร่งไม่ขึ้นนะครับเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ นี่นะครับอย่างแรกเราก็ถอดอันนี้ออกเลยนะครับนี่นะครับมันเป็นกับ มันเป็นกับลูกลอยนะครับมันเป็นกับเข็มนะครับ มันเร่งไม่ขึ้นนะครับ มันเป็น ถ้าถ้ามันเป็นกับลูกลอยมันเป็นอยู่สองอย่างนะครับมันเป็นกับ มันเป็นกับเข็มนะครับแล้วก็ตัวตั้งเข็มนะครับแค่นี้นะครับเสียงมันสะดุดนะครับมันเร่งไม่ขึ้นนะครับเดี๋ยวผมจะ อันนี้ให้ดูนะครับนี่นะครับมันเป็นแบบนี้นะครับนี่นะครับมันเป็นมันเป็นตัวเข็มนะครับ มันเป็นตัวเข็มนะครับเดี๋ยวผมจะถอดให้ดูนะครับ อย่างแรกเราก็ วิธีถอดนะครับเราก็ดึง ดึงอันนี้ออกเลยนะครับนี่ ดึงสปริงนะครับดึงดึงเข้ามานะครับ ดึงเข้ามาแบบนี้นะครับ นี่ต่อจากนั้นเราก็ดึง ดึงสายดึงสายลงข้างล่างนะครับ จับให้ดีๆนะครับต้องจับให้แน่นๆแรงๆนะครับ นี่นะครับแล้วก็ถอดออกมาแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็วางแบบนี้นะครับนี่นะครับ มันเป็นตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะถอดให้ดูนะครับนี่นะครับ ข้างในนี้เห็นไหมข้างในนี้เห็นไหม เราไม่ต้องเอาอะไรมาหนีบนะครับนี่ครับเราดันดันตรงนี้เลยนะครับ ดันตรงนี้แล้วเอาแล้วเอานิ้วปิดตรงนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวมันจะกระเด็นไป ตกหายนะครับ ดันเลยนะครับ นี่ดันมาแบบนี้เลยครับ นี่ครับเห็นไหม ต่อจากนั้นเราก็ถอดออกก่อนเลย นี่ ตัวนี้นะครับ นี่นะครับเป็นกับตัวนี้นะครับ เราตั้งเอานะครับเราจะตั้งเข็มเอานะครับนี่เห็นไหม เห็นไหมครับ นี่นะครับตรงนี้นะครับนี่มันมีมันมีรูว่างข้างบนนะครับ มันมีรูว่างข้างบนนะครับ ต่อจากนั้นเราก็ ถอดถอดยางสีขาวๆนี่ออกก่อนนะครับ นี่นะครับถอดยางสีขาวๆนี่ เก็บไว้ก่อน นี่นะครับ ถอดเก็บไว้ก่อนนะครับ นี่นะครับมันจะเป็นแบบนี้นะครับนี่นะครับเขาจะตั้งมาให้ เขาจะตั้งมาให้เหมือนกับเราไปซื้อมาแล้วเขาก็ตั้งให้เลยนะครับ แต่แรกๆแต่แรกๆตอนซื้อมาเสียงมันก็จะสะดุดแบบนี้แหละครับเสียงมันก็จะเราเร่งยังไงก็เร่งไม่ขึ้นนะครับเพราะว่าเสียงมันสะดุดนะครับมันเราเร่งไม่ได้ใจพวกเรานะครับเพราะเสียงมันเร่งเราเร่งไปมันก็ แรนแรนแบบนี้นะครับแล้วก็ควันมันก็จะออกนะครับแล้วก็มันก็จะไม่มีแรงตัด ตัดหญ้าด้วยนะครับมันมันเหมือนกับมัน ยังไงไม่รู้นะครับปะ ต่อจากนั้นนะครับนี่มันเป็นแบบนี้นะครับนี่เขาตั้งมาให้อยู่ข้างหลังข้างล่างตรงนี้นะครับ แต่เราต้องตั้ง ถ้าอยากถ้าเราอยากตั้งให้มันเสียงแบบจัดๆนะครับ เราต้องเอาตัวนี้ออกนะครับนี่ครับ เอาตัวนี้เอาเอาตัวนี้ที่เขาตั้งให้นะครับเรา เอาขึ้นไปข้างบนสุดเลยนะครับนี่นะครับเอาขึ้นไปข้างบนสุดรูตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะถอดให้ดูนะครับนี่นะครับตอนแรกอยู่ตรงกลางตรงนี้นะตอนแรกเดี๋ยวผมจะถอดให้ดูนะครับเอาครีมอะไรก็ได้นะครับ มาดึงออกนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวผมจะใช้ครีมล็อกนะครับ นี่นะครับผมไม่มีครีมเล็กนะครับ นี่นะครับดึงออกเลยนะครับ นี่นะครับดึงออกแล้วนะครับ นี่นะ นี่นะครับท่านผู้ชมนะครับ นี่นะครับต่อจากนั้นเราจะใส่ข้างบนนี้เลยนะครับนี่ใส่ข้างบนสุดเลยนะครับ นี่นะครับใส่ข้างบนสุดแล้วนะครับ ใส่อันสุดเลยนะครับใส่อันสุดข้างบนเลยนะครับนี่นะครับ ตอนแรกมันจะอยู่ข้างล่างตรงนี้เนาะตอนแรก ทีนี้ผมเปลี่ยนใส่ไปข้างบนแล้วนะครับ ไป ต่อจากนั้นเราก็เอายางสีขาวๆเหมือนเดิมมาใส่นะครับ นี่นะครับมาใส่เข้าไปเหมือนเดิมนะครับ ใส่เข้าไปเหมือนเดิมเลย นี่นะครับ นี่นะครับ ถ้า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 สมมุติว่าเครื่องไหนเราเราเราตั้งแล้วนะครับ แต่ทำไมมันรอบมันไม่จัดมันเหมือนเดิมนะครับ เราต้องเปลี่ยนเข็มใหม่เลยนะครับถ้าถ้ามันมันอยู่กับเข็มด้วยนะครับนี่ครับตรงนี้นะครับตอนแรกตอนแรกอันใหม่นะครับมันจะอ้วนกว่านี้นะครับ อันใหม่มันจะอ้วนกว่านี้นะครับแต่ถ้าตอนแรกตอนแรกเราซื้อมาอันใหม่มันจะอ้วนกว่านี้นะครับทีนี้เราใช้ไปนานๆปุ๊บตรงนี้มันมันเป็นลูกลอยเนาะมันขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงแบบนี้เนาะ ทีนี้ตอนเราเร่งนะมันขึ้นลงขึ้นลงแบบนี้เนาะที่มันก็เริ่มสึกสึกไปเรื่อยๆนะครับตรงนี้นะครับแล้วมันก็จะเล็กลงนะครับแล้วมันก็จะทำให้กินน้ำมันเยอะนะครับ แต่ถ้าเราไปซื้อเข็มมาใหม่นะครับแล้วเราก็เอามาใส่แบบนี้สุดข้างบนสุดแบบนี้นะครับแล้วเราก็ใส่เข้าไปนะครับเสียงจะเริ่มเร่งจัดกว่าเดิมนะครับแล้วก็มันก็จะประหยัดน้ำมันด้วยนะครับน้ำมันมันก็จะไม่ค่อยหมดนะครับป่ะเดี๋ยวผมจะใส่เข้าไปในลูกลอยเลยนะครับนี่ครับ นี่ครับมันจะเป็นเหมือนเดิมเลยนะครับนี่เอาเอาตัวนี้เอาตัวนี้ใส่เข้าไปเหมือนเดิมเลยครับ นี่ใส่เข้าไปรูเหมือนเดิมเลยนะครับ ต่อจากนั้นเราก็ตามด้วยสปริงนี้ครับ ตามด้วยสปริงนี้ไม่ใช่สปริงเนี่ยตัวยึดไว้นะครับ เราก็ใส่ นี่ดันดันใส่ตัวนั้นเข้าไปก่อนนะครับต่อจากนั้นเราก็เอาไขควง เอาไขควงนะครับนี่เอาไขควงดันเข้าไปแบบนี้เลย ดันเข้าไปแบบนี้ให้มันอยู่เลยนะครับ นี่ได้แล้วนะครับ แต่ตอนก่อนเราจะใส่เข้าไปนะครับ นี่มันมันมันจะมีไอตัวไอตัวที่เรานี่ไอตัวสายอันนี้นะครับ นี่ตัวสายนี้นะครับ เราต้องเอาให้มันอย่าชนอย่าเอา อย่าอย่าอย่าเอาอันนี้มามากั้นไว้นะครับ เดี๋ยวเราใส่เข้าไปมันจะไม่เข้านะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ไม่ได้กั้นไว้นะครับ นี่เห็นไหมมันจะมีรูลงไปตรงนี้นะ ปะต่อจากนั้นไปใส่กันเลยนะครับ ต่อจากนั้นเราใส่ ใส่อันนี้เลยนะครับ ใส่ไปเหมือนเดิมเลย ต่อจากนั้นเราก็ ใส่ตัวนี้เลยนะครับนี่ครับ ดันสปริงไว้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปแบบนี้นะครับ แล้วก็ปล่อยสปริงนะครับ นี่นะครับ ต่อจากนั้นเราก็ใส่เข้าไปเลยนะครับ ใส่เข้าไปในคาบูเลยนะครับ ดูด้วยนะครับดูดูดูล็อกตรงนี้ด้วยนะครับ ว่ามันมีไอตัวเหล็กโผล่มาแล้วเราก็ใส่เข้าไปให้ดีๆนะครับ ให้มันถูก เดี๋ยวมันมันหมุนเข้าไปไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมขอถอดตัวนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมขอถอดตัวนี้เลยนะครับ มันหมุนยากนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมขอถอดตัวนี้ออกนะครับ แล้วก็ใส่ตัวนี้เข้าไป ใส่คอยเข้าไปในคาบูเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้ตอนนี้เวลาก็ประมาณสิบเจ็ดแล้วนะครับ มืดๆแล้วนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมมาแป๊บเดียวนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปเปิดไฟก่อนนะครับ นี่นะครับ ขันออกเลยนะครับ เดี๋ยวผมขันออกก่อน จากนั้นเราก็ใส่ไปเลยนะครับ ใส่ให้มันถูกล็อกนี่นะครับ ใส่เข้าไปเลย มันจะหมุนตัวนี้นะครับ ตรงนี้มันตรงนี้มันอันนี้เกินนะครับ ก็เลยทำแบบนี้เลยนะครับ ไปเสร็จแล้ว เดี๋ยว นี่นะครับ ตอนนี้ใส่เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมขันน็อตตรงนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะสตาร์ทให้ดูนะครับว่าเสียงมันจะจัดกว่าเดิมไหมนะครับ ง่ายๆเลยนะครับแป๊บเดียวเองนะครับ ไปต่อจากนั้นเดี๋ยวผมจะสตาร์ทให้ดูนะครับ ปรับตั้งตรงนี้ให้ ปรับตั้งตรงนี้ให้เสียงมันผ่อนกว่าเดิมนะครับ นี่นะครับแป๊บเดียวเองนะครับ ครับ เสร็จแล้วนะครับแป๊บเดียวเองนะครับ นี่นะครับถ้าใครอยากทำตามก็ทำง่ายๆเลยนะครับแป๊บเดียวเองนะครับ ก็เราก็ตั้งลูกลอยให้ดีๆนะครับ ตั้งลูกลอยเอาเข็ม ดันไปให้สุดเลยนะครับ นะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมนะครับ สามารถเอาไปใช้ได้เลยนะครับหรือไปบอกต่อคนอื่นได้เลยนะครับ ครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ